สวัสดีครับ มื้อนี้เปลี่ยนแนวหากินครับผมมื้อเนี่ย พาพี่น้องมาดักปลาไหลครับผม หากบหาปลามาหลายคลิปแล้วครับผมมื้อนี้ขอดักปลาไหลนะครับผม ไม้ก็เป็นไม้นี่แหละครับนี่ไม้สาตาสายายครับผม พอได้เห็นว่ามันหกเติบครับผมคิดว่ามันอาจจะมีปลาไหลครับผมแล้วน้ำก็ไม่ค่อยแห้งอีกเที่ยครับผมนี่เดี๋ยวให้เบิ้งไม้ครับผมนี่ นี่ครับไม้ครับนี่ พอดีใส่อยู่นี่แหละครับเนี่ยเอาตุ่มมาหาลังครับผม มันก็เป็นแต่ถืออยู่ด้วยครับเนี่ยมันหยามันหกแล้วก็ โอ้เหมาะอยู่ครับผมคิดว่าน่าจะมีปลาไหลอยู่ครับผม เนี่ยก็จะเป็นเยื่อหอยครับผม หอยเชอรี่ครับผม หอยเชอรี่ทุบละเอียดครับผม ทุบไม้เรียบร้อยแล้วครับผม ไปใส่น้ำกันครับผม หันง้าออกนะครับผม ผมก็พยายามให้มันตั้งฮอดดินครับผมให้มันลงฮอดดินครับ พี่น้องเบิ้งครับ แหวกหญ้าแล้วก็ให้พยายามให้มันลงฮอดดินครับผม หญ้าไฟครับผม นี่ครับตั้งดีแล้วครับนี่แล้วก็พยายามจะให้มันล่มครับนี่ นี่นะครับเนี่ยประมาณนี้แหละครับนี่ ง่ายๆครับ แล้วก็นี่ หอยเชอรี่เขาครับ ใส่ลงไปเลย หอยเชอรี่ลายขนาดครับผมอยู่นะครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ ใส่ไปแล้วครับนี่ หยดน้ำลงจะน้อยครับน้ำหอยเชอรี่นี่แหละ ครับนี่ก็จบแล้วครับผม ไม่ต้องปิดไว้ก็ได้ครับผมเพราะว่าสาตาสาย้ายกับว่าเป็นอย่างไรครับผม มันอาจจะมีปัญหาครับไม่มีคนมาลักหรอกครับ ครับนี่ก็โอเคแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วครับหลังนึงครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังที่สองก็ประมาณนี้แหละครับผม จังใดกะมาลุ้นกันมื้ออื่นนะครับผม สิเอาไว้มื้อหนึ่งครับผม มื้ออื่นกะตอนแลงๆ พุ่นละครับ สิมายามครับผม จังใดกะติดตามครับผมว่าสิหมานหรือบ่หมาน โอเคครับ เจอกันมื้ออื่นครับ ครับผม ก็ได้เวลายามแล้วครับผม นี่ใส่ไว้มื้อหนึ่งเต็มๆ ครับ ใส่ไว้นี่ครับเนี่ย หลังหนึ่งครับเนี่ย หลังแรกครับผม นี่ไป ลุ้นนำกันครับ หลังแรกบ่เข้าเลยครับผม บ่มีโตเลยครับ <laughs> หลังแรกฟาวครับผม ไปหลังต่อไปครับ นี่หลังที่สองอยู่นี่แหละครับนี่ เป็นจะถืกอยู่เด้ครับ ก็บ่ถืกวะเนาะ หลังที่สองก็บ่ถืกครับผม อะไรวะ ประมาณเลยครับ หลังที่สองก็บ่ถืกครับ นี่หลังที่สามอยู่นี่แหละครับนี่ นี่ครับ หลังที่สาม ถืกบ่หลังนี่ โอ้ หลังที่สามก็บ่ถืกครับผม เฮ้ย อย่างวะ บ่เข้าเลยครับ เอ้ย เดี๋ยวต่อไปครับผม นะ หลังที่สี่ครับ อยู่หัว หลังที่สี่ได้ตัวหนึ่งครับผม <laughs> โอ้ ก็ยังถือว่าหมานอยู่ครับ หลังที่สี่ได้ตัวหนึ่งครับผม เข้าตัวหนึ่ง ว่ามันสิบ่ได้ไหมครับผม โอ้ งาก็เกือบพังครับผม งาอ้าครับผม ไว้ นี่แหละครับ หลังที่ห้านี่แหละครับเนี่ย หลังที่ห้าบ่เข้าเลยครับผม ได้ตัวเดียวครับ ครับกับสรุปผลงานของเขานะครับผม ใส่ดักปลาไหลครั้งแรกครับผม ถือว่าประมาณปลาไหลครับผมได้ตัวเดียวครับผม แต่หมายก็ถือว่าเหมาะอยู่ได้ครับผมแต่มันคือว่าเขาอะเนาะ ปลาหกสิไหมครับผมหรือดักว่าเป็นผู้ใดครับจังใดกะ ผู้ใดรู้กะเหลือยังใดกะแนะนำได้นะครับผมติชมก็ได้นะครับผมเพราะเพิ่งดักครั้งแรกครับผม ยังไงก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมรับฟังวิดีโอก็ฝากครับผมทองสารสอนครับ กดติดใจกดติดตามกดกระดิ่งครับผม เสียคลิปเอาให้เบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวครับผม วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ